วัสดีค่ะ มีใครที่กำลังมองหาน้ำยาบ้วนปากอยู่ไหมคะ แนะนำเป็นน้ำยาบ้วนปากบูโอล่าเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นสกัดจากผลไม้ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นวัยทำงานนะคะ แนะนำเป็นกลิ่นนี้ได้เลยค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่น Jasmine Flower ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยมีความหอมสดชื่น เพิ่มความมั่นอกมั่นใจระหว่างวันในการพูดคุยเจรจา แล้วก็รสชาติอ่อนโยนด้วยค่ะ ใครที่เป็นวัยทำงานเนี่ยกลิ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ วิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงบีบไปด้านบน ในปริมาณเพียง 15 ml เท่านั้นเลย กวนในช่องปากได้เลยค่ะ โดยที่เขาจะไม่ไหลย้อนกลับลงมา แล้วก็ไม่ต้องบ้วนน้ำเปล่าตาม หอมสดชื่นมาก ๆ เลยค่ะสำหรับใครที่เป็นวัยทำงาน ใช้การพูดคุยเจรจาระหว่างวัน ต้องมีติดบ้านไว้ได้เลยนะคะ พกพาได้ด้วย ไม่ได้มีแค่กลิ่น Jasmine Flower นะคะ แต่ยังมีทั้งหมดอีก 4 กลิ่น 4 รสชาติ ใครที่สนใจพิกัดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ